ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ
500 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลพบุรี 4132
เราอยู่ ลพบุรี
ลพบุรี
ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาพระงามฮะ
ทางสามยอด วัดลพบุรี
กำลังหาทางเข้าที่พัก ชื่อว่าอะไรนะคุณ
ขอ
โรงแรมสบายใช่ไหม
รีสอร์ท
สบายรีสอร์ท
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลพบุรี
เราจะเลี้ยวซ้าย
4132
เราต้องเลี้ยวตรงนี้ นี่ครับ
นี่ครับ
ขับต่อไปอีก 11 กิโลเมตร มุ่งไปทางทิศเหนือ ไปตามถนนหมายเลข 3196 เข้าสู่ มุ่งหน้าทางตะวันตก ไปตามทางหลวงชนบทลพบุรี
เราต้องข้ามทางรถไฟ
รถไฟ
4132 ขับต่อไปอีก 10 กิโลเมตร
เห็นถนนข้าม
มุ่งหน้าทางใต้ ขับต่อไปอีก
เห็น
1 กิโลเมตร
ถนนข้ามทางรถไฟอย่างนี้ก็นึกถึงที่ประจวบเนาะแล้วก็ที่ราชบุรี
ราชวัฒน์ ราชบุรี
เราจะเห็น ถนนข้ามทางรถไฟแบบนี้ ทำให้สะดวกปลอดภัยยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆ โอ้ภูเขาสวยนะคุณตรงนู้นนะ ไป เดี๋ยวลัดเลาะหา ที่พักกันครับ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทลพบุรี 4132
ดูเขา ไถนาแบบใหม่ แล้วนกก็บิน ขึ้นมากิน อะไรล่ะแมลงหรืออะไรที่มันบินขึ้นมา ดูเขาไถนา นกก็บินขึ้นมากินแมลง นกก็จะบินตามรถเพราะว่า มากินแมลง แมลงที่พอรถ ไถเขาวิ่งไปแล้ว
ไม่กลัวคนเลย
ใช่ มันบินตามรถไถด้วยซ้ำไป พอรถไถวิ่งไปมันคุยแล้วแมลงมันคงจะ บินหนีขึ้นมา ใช่ ที่พักของเราฮะ สบายโฮเทลลพบุรี
ลพบุรี ขอขวา
นี่คือภาพ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
นู่น บ้านเป็น
กัก
เข้ามาดู
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ล็อบบี้นี่มีคาเฟ่อเมซอนอยู่
ประเทศไทย
สบายใจแล้ว
ได้
อาครูตั๊กลงไป
แล้วก็
จอดตรงนี้ไหม หรือว่าเราจองเป็นวิลล่าไม่ใช่เหรอ
วิลล่าใช่ไหม
วิลล่า
เป็นวิลล่าก็น่าจะอยู่ตรงนี้
มันเป็นหลัง
เปล่า
เดี๋ยวลงไปติดต่อเขาก่อนครับ กว้างขวาง
จ้าไปแล้ว
เราพักในส่วนที่เป็นวิลล่า วิลล่า เท่าไหร่นะหนึ่ง
1/2
ตรงไปเหรอ
สอง
ตรงไป
ตรงไปก็ต้องตรงไปอย่างนี้เหรอ
นี่
นี่วนดูฮะ
เป็นบ้านเป็นหลัง
สุดแล้วห้ามเข้า มาได้แค่นี้เขากั้น ลวดไว้
น่าจะไปทางด้านนู้นนะคุณ
วนออกไปใหม่ วันนี้บ้านใครใหญ่จัง
น่าจะเป็นบ้านเจ้าของ
เจ้าของที่ น่าจะทางนู้นเนาะวิลล่า ผ่านวงเวียนนี่เขามาตามแล้ว
เนี่ยเนี่ย
เขามาตามแล้ว
ลอง
ตรงไปนี่เหรอคะ
ไปวนวงเวียนก่อน วนวงเวียน
วงเวียน
โอ้ตรงนู้นก็สวยอ่ะ ตรงนู้นน่าจะเป็นแบบห้องจัดเลี้ยงอะเนาะ
เลี้ยง
สีขาวๆตรงนู้นนะ จัดงานแต่งงานอะไรได้ฮะตรงนู้น ที่จอดรถกว้างขวาง
เป็นโรงแรมใหญ่ในลพบุรี
ลำ
มาแล้ว อยู่ตรงนี้เหรอเข้าตรงนี้ใช่ไหม
รถจอดตรงนี้ค่ะแล้วเดินเข้าไป
ต้องเดินเข้าไป
ค่ะ
ใช่ไหม จอดตรงนี้ได้เลยนะโอเค
ค่ะ
เราต้องจอดรถไว้ตรงนี้ฮะ จอดตรงนี้ได้เลยแล้วเดินเข้าไป พื้นที่เป็นสัดเป็นส่วน ร่มรื่นต้นไม้เยอะเลยครับ โรงแรมกว้างขวาง ตามนี้จักรยานอยู่นี่ เป็นวิลล่า เป็นบ้านหลังๆแบบนี้ฮะ มีลานกลางบ้านด้วยนะ นี่ โอเค ร่มรื่นดีใช่ไหม โอเคไหม
โอเคใช่ มันก็พี่ก็เปิดแอร์ไปได้เลย
จ้ะ
อะไรนะคะ
เปิดแอร์ได้เลย
เข้าวันนี้พี่เปิดแอร์ไปได้เลยรีโมทแอร์ใต้ทีวีอะค่ะ
เข้าได้เลยเนาะ ไป
ต้องก็ไปเขียนเช็คอินจ่ายตังค์หน้าฟอนต์
เข้ามาดู ครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับ เปิดแอร์ พี่โรนอนตรงนี้เนาะ
เอาทำไมมันไม่นั่นอ่ะ เสียบแล้วอ่ะ
คัดเอาท์เปล่าทีนี้
เออ โอเค ห้องนอนตรงนั้น
เดี๋ยวไปเอารีโมทห้องก่อน
ตัวเล็กมันไม่ส่วนห้องน้ำโอเคเลย
ใช่ โตครับ
โอเคไหมโอเคไหม
ไป ก็เป็นแบบ
ไม่ใช่เราก็นั่งเล่นตรงนี้ก่อน
ทันสมัย
ทันสมัย
ใช่
เราก็นั่งเล่นตรงนี้ก่อนแล้วก็
มาดูห้องน้ำกันฮะ
ห้องน้ำสวย
นี่ เป็น shower แบ่งส่วน shower มีที่นั่งด้วยนะ นั่งอาบสบายๆ กว้างขวาง สบายสบายฮะเรามาพักผ่อนเดี๋ยวเข้าตั้งแต่บ่ายๆแล้วเดี๋ยวเย็นๆก็ค่อยออกไป
ได้ไหม ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เป็นตัวเลขไม่ขึ้นใส่ผ่านหมด
โอเค ทานหมด
เดี๋ยวนั่งสักแป๊บนึงออกไปเช็คแล้วเดี๋ยวทานข้าวนะคะ
ค่ะ
<laughs> แถวนี้มีร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อย
โพเงินนะคะโพเงินครัวบ้านเสือ
ครัว อ่า
แล้วแต่จะกินครัวบ้านเสือก็อาหารอีสาน
ใกล้ๆอ่า
ครัวบ้านเสือมันอยู่ฝั่งนู้นไปมันมีป้ายบอกทางอยู่
อาหารอีสาน
นั่งพักก่อน
ค่ะ
แล้วครัวเงินเป็น
โพเงินก็เป็นปลาเผาโพเงินจากนี่ไปกิโลหนึ่ง
โพเงิน อ่าอ่า แล้วถือว่าร้านข้าวต้ม
ข้าวต้มต้องในเมือง
ข้าวต้ม อ๋อเข้าเมืองไกลไหมจากนี่ไปในเมือง
ค่ะ จากนี่ไปในเมือง5 กิโล6 กิโล
5 กิโลโอเคเดี๋ยวลองดูคนดู เดี๋ยวเราไปเอาของ
เดี๋ยวให้เอาก็ได้มันแดดนะ
จากในรถมา อืม
เอาไปค่ะ
ไปโต้เข้ามา เข้ามานั่ง
พี่จะเอาลงมาเลยก็ละของเล่นเห็นไหม
ได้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  อ่างั้นเดี๋ยวผมไปเอา
มัน
ผมก็ต้องเอาของมานั่งทำงานในนี้ล่ะ
อ่า
ขับรถออกมา ตรงล็อบบี้ฮะมา เช็คอินให้เรียบร้อย แล้วก็เขามีพื้นที่ติดกับปั๊มนะแล้วก็มีอเมซอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เช็คอินเสร็จโอ้เครื่องซักผ้าก็มีนั่นนะ พื้นที่ connect หากันได้ อันนี้ก็เป็นอเมซอนนี่เดี๋ยวเราซื้อเข้าไปได้เลย นั่งทำงานสักพักหนึ่ง ค่ำๆค่อยออกไปหาข้าวกินฮะ สวัสดีครับจะมาเช็คอินครับ
นู่นจะเป็นบังกะโล
ผมนอนอยู่ข้างๆหลังนู้นแหละ
ครับ
อันนี้ก็ใช่เนาะแสดงว่าโรงแรมกับปั๊มเป็นเจ้าของเดียวกัน
ใช่ ที่เดียวกันหมดปั๊มเซเว่นอเมซอน
อเมซอนที่เดียวกันหมด
เป็น ของที่นี่หมดเลย
ของที่นี่หมดเลย
โอ้
ผมไป
ซื้อทุกอย่างก็จะจบ
ใช่ <laughs> จ่ายตังค์เรียบร้อยฮะเขาบอกว่าเช้ามาทานข้าวที่นี่ ข้าวเขาก็เป็น ร้านข้าวแกงนั่นแหละข้าวแกงในปั๊มนั่นแหละปั๊มก็เข้าจากตรงนู้นมามีเซเว่นแต่เช้ามาทานที่นี่มีคูปองก็เป็นข้าวราดแกง แล้วก็อเมซอน ที่นี่เขาก็ connect กันครบวงจรฮะ เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้ตรงหน้าบ้านเขามีจักรยานจอดให้คันหนึ่งบอกว่า มา ขี่รถมาเซเว่นอะไรต่างๆได้นี่อเมซอนอยู่ตรงนี้นี่พี่ที่เขาไปส่งเมื่อกี้ <laughs> มาเดินสำรวจ <laughs> ใช่ แกขับรถมาก็ได้ฮะที่จอดรถแล้วก็เดินไปเซเว่นหรือว่าซื้ออเมซอนเดี๋ยวไปสั่งอเมซอนก่อนครับ ข้าวแกงอยู่ตรงนี้ อาหารเช้า ตึ๊ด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 ก็กว้างขวางดีครับ จะนั่งทำงานสักพักค่ำๆค่อยออกไปครับ สวนหย่อมนั่งสบายมองไปตรงนู้น เหมือนกับมีวิวทุ่งนานะฮะเพื่อนๆ ทุ่งนา มาเดินเล่น มาปูเสื่อ กินส้มตำก็ได้นะตรงนี้นะ ด้านหลังมีวิวเป็นท้องทุ่งนา เขากั้นรั้วไว้แต่รถก็วิ่งเข้ามาได้นะ จากในห้องก็มีประตูหลังฮะ เปิดออกมานั่ง พัก สูดอากาศ เปิดออกมาก็มีที่นั่งตรงนี้ เป็นสัดเป็นส่วนฮะ ไปเข้าห้องแอร์ดีกว่า ซื้ออเมซอนมาเรียบร้อยขนม นั่งทำงานได้สบายๆแล้ว บรรยากาศ ว่าจะออกไปทานข้าวฮะ ฝนตก โอ้ เปิดไฟหน้าบ้าน ลพบุรีฝนตกพายุเข้า แต่ผมชอบนะผมชอบดูสายฝนฮะเพื่อนๆ ออกมา ดมกลิ่น ออกมาดมกลิ่น ไอฝน ออกมาดมกลิ่นไอฝน โดนละอองฝนหน่อยๆ พี่โดฝนอะไร ฝนตก ชอบไหม ชอบไหม นอนสบายๆเนาะ อยู่ในห้องนอนมองสายฝนกันครับเพื่อนๆ นอนมองสายฝนผ่าน กระจก ครูตั๊ก ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับเพื่อนๆครับ สวัสดียามเย็น ที่เราอยู่ที่ ลพบุรีฮะ โรงแรม สบาย ลพบุรี เขาเป็นโรงแรมแต่ว่าตรงนี้เป็นส่วนขยายที่เป็นรีสอร์ทเนาะเป็นบ้านพัก แม่ลูกหวัดดีค่ะหรือยัง
สวัสดีครับ
ทักทาย FC หน่อย เรากำลังจะไปหา อาหารเย็นรับประทานฮะแต่ว่า จะเป็นมื้อเบาๆเนาะฟ้าหลังฝน เพื่อนๆเห็นสายรุ้งไหมโดโด้มองเห็นรุ้งไหมครับ โดมองเห็นรุ้งกินน้ำไหม นี่ฮะลางๆรุ้งกินน้ำ ฝนตกสองรอบอะ
สองรอบ
เห็นรุ้งไหมพี่โด
รุ้งกินน้ำ
รุ้งกินน้ำ ล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะขับรถเข้าไปในเมืองฮะแล้วก็ ไปทานข้าวต้ม หาอาหารเบาๆรับประทาน ฝนหายแล้วครับ ฝนหายไปในตอนยามเย็นฟ้าหลังฝนก็งดงามเสมอ ก็เลยเห็นรุ้งกินน้ำสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ไปหาข้าวต้ม ลพบุรีรับประทานเช่นเคย ถ้าเราเดินทางไปทางไหนตอนเย็นๆค่ำๆมืดๆเนี่ยเราจะหาหมุดหมายนักเดินทางข้าวต้ม หรืออาหารที่ ชาว ลพบุรีหรือชาวท้องถิ่นเนี่ยเขานิยมไปรับประทานกัน ซึ่งก็ ย่อมแน่ใจได้ว่าต้องอร่อยแน่นอนครับจะได้เป็นหมุดหมายนักเดินทางให้กับเพื่อนๆที่เดินทางมาจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ไปหาอาหารอร่อยๆตั้งแต่เย็นๆไปจนถึงมืดค่ำดึกดื่น ได้รับประทานกันก่อนเข้าที่พักนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับไปดูว่าเราไปทานข้าวต้มที่ลพบุรีนี่ ตรงไหนอย่างไรอร่อยไหมมีอะไรกินบ้างครับ สวัสดีครับนองเลยฮะ